ภาษาจีนกลาง คำพูดติดปากคนจีน你知道吗เธอรู้ไหม你เธอ หรือว่าคุณ知道รู้ 吗ไหม你知道吗เธอรู้ไหม我跟你说ฉันจะพูดให้ฟัง我跟你说ฉันจะพูดให้ฟัง其实呢จริงๆแล้ว其实呢จริงๆแล้ว听人说ได้ยินเขาพูดกันว่า听人说ได้ยินเขาพูดกันว่า随便吧แล้วแต่เลย随便吧แล้วแต่เลย不知道ไม่รู้สิ不知道ไม่รู้สิ明白了เข้าใจแล้ว明白了เข้าใจแล้ว知道了รู้แล้ว知道了รู้แล้ว厉害เยี่ยมมาก厉害เยี่ยมมาก算了吧ช่างมันเถอะ算了吧ช่างมันเถอะ差不多ประมาณนั้น差不多ประมาณนั้น没问题ไม่มีปัญหา没问题ไม่มีปัญหา糟了ซวยแล้ว糟了ซวยแล้ว吓死我了ตกใจหมดเลย吓死我了ตกใจหมดเลย不会吧ไม่ใช่มั้ง不会吧ไม่ใช่มั้ง真的假的จริงไหม真的假的จริงไหม所以呢แล้วยังไงเหรอ所以呢แล้วยังไงเหรอ你觉得呢แล้วเธอคิดว่าไง你觉得呢แล้วเธอคิดว่าไง。